สวัสดีครับ ก็มาอยู่กันที่ Thermodynamics หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดในเรื่องของอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Mixing Chamber นะครับ Mixing Chamber เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาตัว Fluid นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอากาศก็ได้นะครับ ก็มันจะมีทางเข้าเนี่ยอยู่สองทางนะครับ ตรงนี้มันจะมีตัว อ่า Chamber นะครับ อยู่แล้วตัว fluid หรืออากาศก็จะมารวมกันตรงนี้แล้วปล่อยออกไปนะครับ ปล่อยออกไปทำอะไร ก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับว่าในงานเนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเอาหลักการไปก่อนนะครับ ก็คือสมมุติว่ามี fluid นะครับวิ่งมาเนาะอาจจะเป็น เอ็ม ดอท หนึ่ง แล้วกันนะครับอ่ะฝั่งนี้นะครับ เป็น เอ็ม ดอท สอง อ่า พอฝั่งนี้ครับ เอ็ม ดอท สาม จาก steady flow นะครับ เรารู้ว่า sigma m in เท่ากับ sigma อ่า dot ด้วยนะครับ m dot out ใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้น in คือ m dot หนึ่งบวกกับ m dot สอง out ก็คือ m dot สาม ถูกไหมครับ โอเค อ่า อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรารู้นะครับ เป็นสิ่งที่เรารู้ ถ้าผมนะครับทำการสร้างตัว ซี วี ตัวนี้ขึ้นมานะครับ สร้าง ซี วี ขึ้นมา จากนะครับ E in ลบ E out นะครับ เท่ากับ delta E system นะครับ เนื่องจากว่าเป็นระบบเปิด delta E system เป็นศูนย์เนาะนะครับ ที่เราคุยกันไป ก็มาดูกันว่า E in มีอะไรและ E out มีอะไรนะครับ E in มันก็จะมี mass flow in ใช่ไหมครับ มี mass flow in ตัว เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เพราะฉะนั้นครับ เราก็จะได้ว่าเป็น m dot h หนึ่ง อย่างนี้ถูกไหมครับ m dot h หนึ่ง อ่ะทำอย่างนี้อาจจะงง ถ้าปกติเราก็จะเป็นตัว h แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ h ตัวนี้ อ่ะมันจะเป็น h หนึ่ง บวกกับ h สอง นะครับ ลบกับ h สาม เท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้ว่า h สาม เนี่ย จะเท่ากับ h หนึ่ง บวกกับ h สอง ตัวนี้มันจะเป็นหน่วยกิโลจูลนะครับ แต่ถ้าผมเขียนเป็น h dot สามเท่ากับ h dot หนึ่งบวก h dot สอง มันจะเป็นกิโลจูลต่อวินาทีนะครับ ต่อวินาทีอ่าถ้าผมใส่ dot ไปนะ แล้วเรารู้ว่าไอตัวของ h ใหญ่นะครับ ไอตัวของ h ใหญ่เนี่ย มันแยกเป็นอะไรได้ครับ มันก็จะแยกเป็น m dot สามคูณ h สามถูกต้องไหมครับ เพราะว่า h เล็ก มันคือหน่วยอะไรครับ ตัว h เล็ก มันคือหน่วยกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ แต่ว่ามวลหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ มันก็ตัดกันไป เหลือหน่วยเป็นกิโลจูลต่อวินาที ถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะให้เขียนนะ ผมกลับมาฝั่งนี้แล้วกัน มันก็จะได้ว่าเป็น m dot สาม h สามนะครับ จะเท่ากับ m dot หนึ่ง h หนึ่งบวกกับ m dot สอง h สองนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ mixing chamber ก็ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างนะครับ มันก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นห้องที่เอา fluid มารวมกันนะครับ แต่ที่ผมเจอเนาะจะเป็นตัวของอากาศสองฝั่งนะครับ flow เข้ามานะครับ flow เข้ามา แล้วก็มารวมกันที่ตัว chamber นี้ แล้วก็ปล่อยออกไปนะครับ ก็คือเป็นระบบการทำความเย็นเนาะหรือเรียกว่าเอ่อตัว เอ เอช ยู นะครับ เอ เอช ยู คืออะไร อันนี้เดี๋ยวมันจะลงลึกไปนะครับใน Air Condition เนาะ อันนี้ผมเกริ่นๆไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับในทางวิศวกรรม อ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ